พลังงานจลน์ ของพลังงานของของ ideal gas พลังงานจลน์ของ ideal gas ให้มองโมเลกุลแก๊ส มีมวล m วิ่งท่องเที่ยวไปในทิศต่างๆ ด้วยความเร็ว v พลังงานจลน์ E อี เค ก็ต้องเท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสองของ m v กำลังสอง เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองของ m v x กำลังสองบวกหนึ่งส่วนสองของ m v y กำลังสอง หนึ่งส่วนสองของ m v z ยกกำลังสอง ดูให้ดีนะครับ อันนี้คือพลังงานแบ่งเป็นส่วนๆดังนี้สามส่วนด้วยกัน พลังงานจลน์ของการหมุนของ แก๊สโมเลกุลที่มีอะตอมเดี่ยว ไม่คิดส่วนที่การหมุน นะครับ เราเคยเห็นแล้ว ว่า อี เค ของหนึ่งโมเลกุล มันก็คือเศษสามส่วนสองของ เค บี ที ใช่ไหมครับ ดูให้ดีนะครับสามตัวนี้ก็คือตัวนี้นั่นเอง นะครับมาจากสามกองนี้ จากสามส่วนนี้ ที่เราคำนวณเข้ามาตั้งแต่แรก ดูให้ดีนะครับ อ่า อันนี้คือสำหรับอะไรนะสำหรับ monoatomic gas monoatomic gas ทีนี้มาดูนะครับ diatomic gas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  เป็นแก๊สโมเลกุลคู่ โมเลกุลสองโมเลกุล เหมือนลูกชิ้นปิ้ง เอาไม้เสียบ เอาไม้จิ้มฟันเสียบ ไปไหนมาไหนก็ท่องเที่ยวไปด้วยกัน นอกจากจะเลื่อนที่แล้วยังแถมมีการหมุนด้วยนะครับ เราตั้งแกนอ้างอิงของการหมุน คือ นะครับ คือแกน x แกน y แล้วก็แกน z ปรากฏว่า inertia รอบแกน y รอบแกน z มันมีค่านะครับ แต่ inertia รอบแกน x เราถือว่าน้อยเราตัดออกเพราะฉะนั้นพลังงานจลน์ ของ แต่ละโมเลกุลเขียนได้ หนึ่งส่วนสองของ m v x กำลังสอง นะครับ บวกกับหนึ่งส่วนสองของ I x โอเมก้า x กำลังสองบวกกับหนึ่งส่วนสองของ iy นะครับโอเมก้า y กำลังสองบวกหนึ่งส่วนสองของ iz โอเมก้า z ยกกำลังสอง แต่ว่าเมื่อกี้ได้พูดไว้แล้วว่า ix เราถือว่าน้อยเราตัดเทอมนี้ทิ้ง นะฮะ inertia น้อยพลังงานจลน์ของในส่วน ที่หมุนรอบแกน x น้อยนะฮะ ก็จะคงเหลืออยู่ เป็นกี่ส่วนนะครับเป็นห้าส่วน เป็นห้าส่วน นะฮะ ความสัมพันธ์ที่ใช้อธิบาย ความสัมพันธ์ที่ใช้อธิบายพลังงานจลน์ต่อโมเลกุล ก็จะกลายไปเป็น เท่ากับเศษห้าส่วนสองของ เค บี T นักเรียนเห็นนะครับพลังงานมาจากห้าส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเลขห้านะฮะ เป็นการเลื่อนที่ซะสามส่วนและเป็นการหมุนซะสองส่วนเขียนได้ดังนี้ โอเคนะครับนี่คือพลังงานจลน์ของการ ของของของระบบ diatomic gas ถ้าหากว่าเป็น polyatomic gas จะแตกต่างไปอีก polyatomic gas polyatomic gas เช่น เกิดอะตอมมีสี่อะตอมเรียงตัวกันเป็นพีระมิดรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า สี่อะตอม และเราก็มีแกนอ้างอิงก็คือแกน x แกน y และแกน z inertia มีหมดมองได้ทั้งสามแกนมีค่า inertia หมด การเลื่อนที่ก็ยังคงเหมือนเดิมพลังงานจลน์ของ ของโมเลกุลก็คือหนึ่งส่วนสองของ m v x square บวกหนึ่งส่วนสองของ m v y กำลังสองบวกหนึ่งส่วนสองของ m v z กำลังสอง พลังงานจลน์ของส่วนพลังงานหมุนก็คือหนึ่งส่วนสองของ I x โอเมก้า x กำลังสองบวกหนึ่งส่วนสองของ iy โอเมก้า y กำลังสองบวกกับหนึ่งส่วนสองของ iz โอเมก้า z ยกกำลังสอง ทั้งหมดมีอยู่หกส่วน นะครับมีหกส่วนหกก้อน มีค่า บอกไม่ได้ว่าใครมากน้อยกว่ากันค่าเฉลี่ยมีค่าพอๆกัน ดังนั้น ความสัมพันธ์ที่เป็นพลังงานจลน์ ของหนึ่งโมเลกุล สามารถเขียนได้ในเทอมของหกส่วนสอง ของ เค บี T นั่นเอง